สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้เราอยู่ ตะโกครับ อยู่ร้าน อ่อนต้น ทองอะไหล่ยนต์ ตะตุงจะมาซื้อเกียร์ ใส่เกียร์อยู่ใส่นี่ดิเกียร์ยังนี่ เขาเบิ่งจังไดวะ
นี่ได้6 BG
นี่บ่
ว่านี่คือของเฮาเลยเด้นี่
แม่นบ่
แม่นบ่วะ แม่นบ่เสื้อลาย
ใส่เบิ่งจังไดว่าเสือลายบ่ลาย บ่ได้อาบน้ำ
บ่
6BG นี่บ่ เสือล็อกกี้
แซมไปเบิ่งเลยเนี่ยมันไล่เสียเบิ่งเขาเข้าไป
ลายเสือ
เนี่ยอันนี้ไล่
อ๋อเขาเอิ้นว่าเสือลาย
เออ เสื้อลายไม่เสื้อลายเดี๋ยวดู นี่เลย แต่เกียร์หนึงยังไงวะ
เอา ใส่บ่เป็นเด้อวะ มันต้องเปิดฝาออกเบิ่งบ่ ฮะ ตะตุงอยากรู้ว่าเป็นรอบช้าหรือรอบเร็วครับ เขาเบิ่งยังไง
ดู
ใครรู้ก็บอกผมหน่อยนะ ถ้าเกียร์ล็อกกี้ครับเขาดูรอบช้ารอบเร็วเขาดูยังไง
มาดูกันเลยเบิ่งนี่3 5 6วะเดี๋ยวขอห้องน้ำครับ
อันนี้ก็คือกันนะครับ356กัน นะนี่ก็356
เดี๋ยว
อันเดียวกัน เอออันเดียวกัน 6BG เกียร์เยอะมากเลย เดี๋ยวรอตะตุงก่อนตะตุงเข้าห้องน้ำ พี่ครับแล้วเขา เบิ่งยังไงว่ารอบช้ารอบเร็ว เขาดูยังไง
มันช้ารอบเร็ว
ใช่
มันจะดูยังไง มันก็เท่ากันไม่ใช่เหรอ
ใช่ปะ
6BG มีอยู่
ทางนี้ก็เป็นเฟืองท้าย เต็มเลย นี่แม่ค้าครับ
มีไหน มาดูเกียร์แล้วนะไหนรอบช้ารอบเร็ว ถึงได้
เป็นยังไงเบิ่งยังไง หูยัง
อันนี้ก็6 BG อยู่
อันเดียวกัน
เดี๋ยวใส่เกียร์
แล้วจับนิยม โอเค
เนี่ยโทรถามช่างน้อยกันใส่เกียร์หนึ่งขับไปกัน
ต้องศึกษาช่างครับศึกษาจากช่างนะ
ก็ส่งลูกเรียนช่างลูกไม่รู้เนาะ
ช่างมันเถอะ
ช่างมันเถอะ ก็ต้องถามช่าง
เออ ถ้าถามช่างแซมก็ สร้างเมียมัน
ใส่เกียร์หนึ่งเขาพักไปทางไหนวะ เออ มัน 6BG เออร็อกกี้อ่ะ 6BG เอาสิ เนี่ยแรกข้างหน้ามาข้างหน้ามันบ่ มาข้างหน้าแก๊กเดียวมันบ่ อ๋อดึงมาข้างหน้าแก๊กเดียว จากบ่ อันนี้ เฮาหมุนปุ๊บเฮาจะมาไอ้ตัวเบรกนี่จังไดวะขีดเลยบ่ ไอ้เบรกมืออะต้องเบรกมือเขาขีดไว้เลยบ่ ขีดไปเลยว่า เพราะว่าเขาหมุนไปหกรอบปุ๊บให้มันไอ้เบรกมือมันอยู่ตรงที่เดิมมันบ่ อ๋อถ้าเขาลงเกียร์อื่นใส่ได้บ่วะ สมมติว่าเขาลงไปใส่เกียร์อื่นสิไหม แต่ยังไม่ได้นับว่าใส่เกียร์กิ๊กแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้หมุนบอกว่าถ้าไปถือเกียร์อื่นสินะมันเป็นหยังบ่ ก็ต้อง
นี่ครับเป็นเกียร์เดิม
รถครับ อ๋อ เขาตันไป ล็อกเดียวบ่กึกเดียวบ่ อ๋อสองล็อกกึกกึกนี่นะ
ครับผม
อ๋อครับครับผมครับ นี่ไม่ใช่
OPG นี่
ไปเช็คตรงไหนหมุนไอ้ตรงนั้นน่ะหนึ่งหกรอบอะไรข้างหลังมันอยู่ที่รอบเดียวมันบ่ เช็คยังไงที่ว่าหก
เอา เหมือนกันแหละพูดถึงอะ
แต่รูมันเท่ากันไหมล่ะ
รู้เท่ากันเลยเนี่ยรุ่นนี้เลย เนี่ยเป็นแบบเนี้ย
ไหนเฮียลองใส่เกียร์หนึ่งให้ผมดูหน่อยผมจะ หมุนว่าไอ้หกรอบมันเป็นยังไง เขาบอกว่าให้หมุนตรงไอ้หมูตรงนี้ เกียร์หนึ่ง
แล้วก็
เออหกเขาเรียกอะไรนะ
อยากเช็ครอบ
5ขีดหนึ่งอันนี้ขีดสองบอก เนี่ยมันจะตรงรุ่นกับของผมเลยตัวไอ้สองเนี่ยฝาเนี่ยฝาเนี่ยตรงรุ่นกับตัวแผ่น
ฮะ ตัวนั้นเหรอ
ครับ
ตัวนั้นก็ได้
มันใส่ได้เลยใช่ไหม
ใช้ได้เลยเออใช้ได้เลย ตัวนั้นก็ได้
ลองลากมาแล้วก็หมุนใส่เกียร์หนึ่งให้ผมดูหน่อยผมจะหมุนดู เดี๋ยวไปดูตัวเสียบรู
นี่ไงมัน
ได้ช่าง
อันนี้ต้องนึ่งรอบบ่
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
ครับ สอง
สาม สี่ ห้า 6.5
6.5
6.5เราเอาแล้วมันหมุนดู ยก
ก็ดูอย่างนี้ นี่จะตรงอยากลองดูครับ แม่นว่า อย่า นี่ครับจะยกเกียร์ละ
อ๋อยังไงเนี่ย นี่บอก
ไหนให้เพื่อนเกาะนะ
ถูกไหมเกาะแบบเนี้ย
ฮะ
เกาะกับหัวหมูแบบนี้ถูกไหม
เกี่ยวกับหัวหมูเลยหัวหมูอ่ะ
ลองยก
ไม่ต้องเกี่ยวไม่รู้นะเกี่ยวไปเลย
ถูกไหม
โอเค
โอ้เกาะแบบนี้เลยครับ
ยาวไหมเนี่ย
โอ้ ไปแล้ว นี่ครับเกียร์เดิมครับที่จะเอามาเทิร์นนะ นี่ครับจะเปิดฝาออกดู ว่ามันไหนตรงไหนมันแตกบ้าง
ทำไมเป็น ออกยากเหรอ ออก
นี่ครับตะตุง มาเบิ่ง ไหนอะ
ถ้าใส่ยังไงเกียร์หนึ่งหักมาอย่างนี้
ใส่แบบนี้เกียร์หนึ่ง
อ๋อ อ้าวมาดูว่ารอบมันเท่ากันไหม อันนี้เกียร์ช้าเลยเนี่ยขึ้นบ่อได้ ถ้าเอาเกียร์เร็วไปมันขึ้นบ่อไม่ได้
มานับดูครับว่าเท่าไหร่เท่ากันไหม เอา มันติดอะไรอ่ะ
สาม
สีคือ
สี่ป่ะ
เสีย
อืม
อ่า
ห้า
ให้ถึงเนี่ย
ห้า อันนี้หก
เนี่ยหก หกเยียงกันเท่านี้
เท่ากันป่ะครับ
หกกับอีกไง ครึ่ง
ว่า
อ่ะนี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ